สวัสดีครับ วันนี้พบเกม Bleach ของครับ Mr.K กลับมาแล้วครับกับเกม Bleach เนาะห่างหายกันไปประมาณ 1 เดือนนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าหลังจากคลิปนี้นั้นจะหายไปอีกหรือเปล่านะครับ <laughs> คือผมไม่ได้เลิกเล่นเกม Bleach นะครับ ผมไม่เลิก ผมไม่เคยเลิกด้วย ผมรักเกมนี้มากๆนะครับ แต่พอดีเกมมันไม่รักผมไง ก็เลยแบบว่า ไม่รู้จะทำอะไรตัวใหม่ก็ไม่มีแม่งโคตรเกลือเลย <laughs> เกลือมาตั้งแต่ต้นปีครับ จนตอนนี้นะตัวใหม่ผมก็ยังไม่มีสักตัวนะครับ โอ้โหโคตร มากๆเลยนะ คือกาชาหนุ่มหล่อตอนช่วงต้นเดือนนะช่วงกลางเดือนสิผมก็เปิดนะครับ ผมก็เปิดนะ แต่ไม่ออกเลยสักตัว ได้แต่บรกันเนี่ยมา3ตัว โคตรแย่โอเคช่างมันครับวันนี้ครับกาชาใหม่ครับมาเลยครับกาชาของสองหนุ่มหล่อครับกิมจอแล้วก็อูกิโอล่าครับร่างพิเศษครับมาเลยครับ นี่เป็นเนื้อเรื่องพิเศษนะครับ ซึ่งคาดว่าเดี๋ยวจะมีเนื้อเรื่องของพวกนี้ตามมานะครับ ตอนนี้นั้นเริ่มต้นครับที่กิมจอและก็อูคิโอล่าครับเนื้อเรื่องพิเศษ มาเลยครับ ซึ่งสองคนนี้เอาตรงๆก็คือขายได้แน่นอนนะครับ เพราะกิมจออูคิเนี่ย แฟนคลับเยอะทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายเนี่ยแฟนคลับเยอะมากๆนะครับสองคนนี้ เพราะมันหล่อเท่อะเนาะ <laughs> กาชาใหม่นะครับก็จะมาในวันที่ 31 นะครับบ่าย 2 โมงนะครับ ก็จะมีกาชารวมกาชาเดี่ยวเนาะเราจะไปเริ่มกันจากกาชารวมนะครับ กาชารวมครับก็จะมาในวันที่ 31 นะครับบ่าย 2 โมงถึงวันที่ 12 เดือนหน้าบ่าย 2 โมงนะครับ ก็ตัวแรกก็คือจะเป็นกิมจอนะครับสายตี skill แบบตีใกล้นะครับการโจมตีทั้งหมดนั้นก็จะมีผลของการติดอ่อนแรงด้วยนะครับ damage ของ skill ครับอยู่ที่ 847 เนาะค่อนข้างจะมากนะครับ skill ผู้สังหารครับโจมตีอารันคาแรงขึ้น skill link ลด cooldown ของ skill ลง 12% skill passive ก็คือ จากการอ่อนแรง 100% นะครับแล้วก็สามารถตีทะลุการ์ดได้ด้วย แล้วก็ถ้าหากศัตรูติดอ่อนแรงครับก็จะตีแรงขึ้นอีก 20% นะครับ คือแค่ passive เนี่ยมันก็ดูดีมากๆเลยนะครับ skill RB ก็จะมีการเพิ่ม damage ของการตีธรรมดาครับเพิ่มขึ้น 20% เพิ่มระยะของ skill 20% damage ไม้ตายเพิ่มขึ้น 40% เพิ่ม hit ของ skill เพิ่มขึ้น 2 ฮิต จะมากกับ 2 ฮิตเนี่ย แล้วก็สามารถทำให้ติดอ่อนแรงนานขึ้น 5 วิ แล้วก็ครับอารันคาสีเขียวตัวเองและก็เพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับจะเพิ่ม damage อีก 20% ถ้าหากศัตรูครับติดสถานะ ไม่ว่าจะเป็นอ่อนแรงลุกกินพิษช็อตน้ำแข็งครับก็จะมี damage แรงขึ้นนะครับตีแรงขึ้นอีก 20% นะครับ หมายความว่านะครับกิมจอถ้าหากศัตรูครับติดอ่อนแรงเมื่อไหร่นะครับกิมจอจะตีแรงขึ้นอีกถึง 40% นะครับ passive 20 อาบิ20 รวมกันกลายเป็น 40% นะครับถ้าหากติดอ่อนแรงเมื่อไหร่นะ แล้วก็จะเพิ่ม drop น้ำหอมครับไม่ว่าจะเป็นน้ำหอมแบบเล็กหรือแบบใหญ่ก็ตามนะครับสีฟ้าเพิ่มขึ้น5ขวดนะครับนี่คือตัวละครที่เอาไปฟ้าน้ำหอมนะครับทั้งเล็กและก็ใหญ่ซึ่งค่อนข้างจะแจ่มมากๆครับเล็กและก็ใหญ่ด้วยเนาะทั้ง2อย่างเนี่ย5ขวดนะครับ คือดูแค่นี้มันก็ค่อนข้างจะดีและมีประโยชน์อยู่แล้วครับ ตีก็แรงนะแถมมีการเพิ่มในการฟ้าน้ำหอมขวดเล็กขวดใหญ่ด้วยเนาะสีฟ้านะครับเพิ่มขึ้น5ขวด ดีและมีประโยชน์แน่นอนครับกิมจอ skill เนี่ยจากที่ผมไปดูมานะครับ skill 1 2 3เนี่ย เหมือนมันเน้นแค่ด้านหน้านะครับ skill 3นะหากชาร์จไม่เต็มนะมันแค่ด้านหน้าถ้าหากชาร์จเต็มก็จะมี damage ด้านหลังออกมาหน่อยหนึ่งนะครับ skill 3มันต้องชาร์จนะครับถึงจะมี damage ด้านหลังออกมาหน่อยหนึ่งนะ ไม่มีทางหน้าจอนะครับ ก็เป็นตัวละครที่ skill อาจจะไม่ได้เน้นด้านหลังมาก แต่ด้านหน้าเนี่ยค่อนข้างจะไกลและกว้างนะครับแล้วก็มีประโยชน์ในการฟาร์มน้ำหอมเนาะกิมจอนะครับ ต่อไปก็คืออูคิโอล่าครับ อูคิเป็นสายตีธรรมดานะครับสายตีธรรมดาแบบตีไกลการโจมตีทั้งหมดนั้นจะมีผลของการติดรุกกินนะครับ มีรุกกินตีไกลสายตีธรรมดานะ พลังโจมตีของธรรมดาครับอยู่ที่796นะครับค่อนข้างจะเยอะนะ skill ผู้สังหารโจมตีเอสปาด้าแรงขึ้น ซึ่งสีส้มนะครับที่โจมตีเอสปาด้าแรงขึ้นนั้นในปัจจุบันก็จะมีประมาณนี้ครับ ซึ่งอูคินั้นคือตัวละครใหม่ที่สุดนะครับในการโจมตีเอสปาด้าแรงขึ้นของสีเหลืองนะครับ เพราะนอกนั้นเนี่ยค่อนข้างจะเก่านะครับ ตั้งแต่ไอเซนถุงยางลงไปเนี่ยคือก็เก่าแล้วนะ น้องหมาพันปีก็เก่าเก่านะครับก็เป็นตัวละครใหม่ของโจมตีเอสปาด้าแรงขึ้นสีเหลืองนะครับอูคิโอล่านะ โจมตีเอสปาด้าสีเหลืองแรงขึ้นเนี่ยหลักๆก็เอาไปใช้ใน quest guild ครับ quest guild คือหลักๆนะครับแล้วก็พวกหอคอยเนาะแต่ผมคิดว่า อูคิเนี่ยนะ quest guild อ่ะเหมาะมากนะครับเพราะมันมี skill RB นะครับในการเพิ่ม damage นะครับ แล้วก็ skill link นะครับก็คือจะเพิ่ม damage ของการตีธรรมดาครับเพิ่มขึ้น 20% นะครับ skill passive ก็จะมีการกันอ่อนแรง 100% ถ้าหากศัตรูติดลูกกินนะครับก็จะตีแรงขึ้นอีก 20% นะครับ skill RB ก็จะมีการเพิ่ม damage ของการตีธรรมดาครับเพิ่มขึ้น 20% damage skill 30% นะครับเพิ่มฮิตของการตีธรรมดาเพิ่มขึ้น1ฮิต ทำให้ติดลูกกินนานขึ้น2วิ ไม่ติดชะงักโจมตีทะลุกาดได้ด้วยแล้วก็ถ้าหากศัตรู ติดลูกกินเมื่อไหร่ครับอูกิโอล่านั้นก็จะเพิ่ม damage ของการตีธรรมดาครับเพิ่มขึ้นไปอีกถึง 80% นะครับ แรง แรงมากนะ 80% เนี่ย แล้วก็จะเพิ่ม damage ของผู้สังหารนะครับเพิ่มขึ้นอีก 30% ถ้าหากอยู่ใน quest guild ก็จะเพิ่มขึ้นถึง 50% เพิ่ม damage ของการโจมตีแบบระยะไกลเพิ่มขึ้น 10% ถ้าหากอยู่ใน quest guild ก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก 30% นะครับ อูคิโอล่าโดยรวมเนี่ย แรงข้ามด้วยครับมันคือตัวละครที่ แรงโคตรโคตรครับ boost damage ของการตีธรรมดาไปอีก 80% นะ โอ้โหแล้วก็เพิ่ม damage ของการตีธรรมดา 20% ก็รวมกันกลายเป็น 100% แล้ว และไหนจะมีการผู้สังหารแรงขึ้นอีกตั้ง 50% ถ้าหากอยู่ใน quest guild นะครับ เป็นตัวละครที่เหมาะกับการลง quest guild มากๆและจากที่ผมไปดูการเล่นมานะครับ อุคิเนี่ย skill 1 2 3 ด้านหน้า คือคงจะไม่ค่อยได้ปล่อยหรอกเพราะอุคิมันคือสายตีธรรมดาเนาะ การตีธรรมดาของอุคิเนี่ย โคตรไวครับ ผมเห็นครั้งแรกผมรู้สึกว่าฮะ เจ้ามันไวจังฟะโคตรไวครับปล่อยลูกแก้วไปออกไปโคตรรัวนะครับเป็นตัวละครสายตีธรรมดาที่ตีไวมากๆและก็ไกลนะครับ ตีไกลตีไวอุคิเก่งแรงมากครับ ตัวใหม่มันทำออกมาเป็นแนวเฉพาะเจาะจงนะครับคือ กิมจอเอามาเฉพาะเจาะจงในการฟาร์ม น้ำหอมเล็กและก็ใหญ่ส่วนอุคิ ทำออกแบบมาหลักๆก็คือ quest guild นะครับสองตัวนี้นั้นออกแบบมาเพื่อเฉพาะเจาะจง น้ำหอมหรือ quest guild เนาะ ส่วนหลังตู้เหรอ หลังตู้เรียกได้ว่าใช้งานได้ทั้งหมดนะครับแต่อาจจะมี ดีมากๆหน่อยที่ผมแนะนำนะครับก็คือจะเป็นป้าอุโนะฮานะ ป้าเนี่ยเก่งนะ skill วงกว้างไกลติดน้ำแข็งง่ายและก็สามารถตีทะลุกาดได้ด้วย นานาโอจัง skill ก็ธรรมดาและ skill 2 heal เลือดได้นะครับ ส่วนลอรี่จุดเด่นๆก็คือ skill ผู้สังหารโจมตีเอสปาด้าแรงขึ้นนะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างจะมีประโยชน์นะแต่สีม่วงโจมตีเอสปาด้าแรงขึ้นนั้น มันก็มีหลายตัวแทนได้อย่างเช่นแม่อิจิโกะ ร่างดำอ่ะของ4ปีก็แทนได้ หรือไม่ก็เป็น นีนี่จังของวันคริสต์มาส ก็แทนได้นะครับคือมีหลายตัวที่เป็นสีม่วงโจมตีเอสปาด้าที่ดูดีกว่าลอรี่นะครับในปัจจุบันนะ ส่วนอุคิโอล่าร่างเก่ากับโทชิโร่คุงนั้น อุคิ skill 2 skill 2สิ รู้สึกว่าระยะของ skill มันแปลกๆนะครับก็2ตัวนี้นั้นสามารถโจมตีทะลุกาดได้ด้วยแต่ skill มันก็ดูไม่ค่อยหวือหวานะครับ โทชิโร่เน้นแค่ด้านหน้าอุคิ skill 2กับ1เนี่ยมันกวงค่อนข้างจะแปลกๆครับตัว3ทางหน้าจอนะ ส่วนคิระสายตีธรรมดาแบบตีไกลนะครับ skill 2 heal เลือดได้การตีก็ไม่ได้เร็วมากมายถือว่าปกติทั่วไปนะครับ โมโมจังถือว่ามีประโยชน์อยู่เอาไปฟ้าน้ำหอมเนาะ ฟ้าน้ำหอมสีแดงเพิ่มขึ้น5ขวดครับน้ำหอมเล็กนะครับ โมโมถือว่ามีประโยชน์อยู่นะ ที่แจ่มๆของกาชานี้ก็คือ2ตัวหน้าตู้โมโมมีประโยชน์อยู่แล้วก็จะเป็นป้าอุโนฮานะนะครับที่ดูแจ่มๆนะ กาชารวมก็มีประมาณนี้เนาะ คือมันเท่อะกิมจอกับอุคิมันเท่นะครับแต่ความเล่นของมันเนี่ยมันดูเฉพาะเจาะจง ไปนิดนึงนะแต่มันก็เก่งนะครับเก่งในรูปแบบของมันน่ะ เก่งในการฟาร์มน้ำหอมเก่งในการลง quest guild ของมันนะครับ ส่วนกาชาเดี่ยวของอูคิโอล่าก็จะมาในวันที่12ถึงวันที่18เดือนหน้านะครับ กาชาเดี่ยวเหรอ ผมมองว่างินตีไกล skill 2ทำ damage ตกค้างครับด้านหน้านะครับประมาณ5วิ ส่วนป้าอุโนฮานะเป็นสายตีธรรมดาแบบตีไกลที่ตีค่อนข้างจะแรงครับ แรงมากแถมไวครับ skill การตีธรรมดาของเขาเนี่ยค่อนข้างจะไวรัวมากๆนะครับ ส่วนเบคุยะ skill ก็ธรรมดานะวงกว้างครับ skill วงกว้างอยู่ก็ธรรมดาเนาะ หลังตู้ของตู้แยกของอุคิเนี่ย ได้งินได้เบคุยะมาก็ถือว่าคุ้มนะครับเพราะมันคือตัวละครพิเศษเนาะได้มันก็คุ้มแหละแต่ถามว่าเก่งไหมมันก็เข้าขั้นธรรมดานะครับ ส่วนกาชาของกริมจอแยกนะครับก็จะมาในวันที่18ถึงวันที่24เดือนหน้านะครับ กิมจอเหรออู้ไอเจ้าคิสเกะสิคิสเกะเนี่ย มันเป็นตัวละครที่ผมเกลียด skill มันมากๆ skill มันวงแปลกๆครับหนึ่งก็ skill แปลกๆมีช่องว่างสองรอบตัวก็มีช่องว่างสามด้านหน้าก็แคบๆนะครับ เป็นตัวละครที่เล่นได้แหละแต่เล่นตัวอื่นดูดีกว่า <laughs> เล่นตัวอื่นดูดีกว่านะครับ ส่วนลิลิเนตสายตีธรรมดา skill 2ฮิวเลือดได้ ตีธรรมดาแบบตีไกลแล้วก็ถึกมากด้วย เป็นตัวละครที่เอาไปใช้ในการฟาร์มของก็ได้เอาไปใช้การเล่นก็ได้เนาะ ปล่อย auto ก็ดีเหมือนกันนะครับ auto ได้นะเพราะมันตีไกลมีฮิวเลือดได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายนะก็พอเล่นได้ครับ ส่วนไวอิจิโกะ สายตี skill แบบตีด้านหน้า skill 2คงอยู่5วิ ไว้อิจิโกะเหรอก็ดูธรรมดาฮะแต่ก็ถือว่าพอเล่นได้นะ คือกาชาของกิมจอเนี่ยคิสเกะถือว่าแย่โคตรๆส่วนลิลิเนตกับไวอิจิโกะก็ถือว่าพอเล่นได้อยู่นะครับแล้วก็เก่งๆก็คือจะเป็นกิมจอเนาะ กาชาใหม่ก็มีประมาณนี้ครับกาชาของตัวละครใหม่ที่น่าสะสม skill สวยแหละแล้วก็การใช้งานค่อนข้างจะเฉพาะเจาะจง และก็มีประโยชน์มากๆนะครับได้มาถือว่าได้ใช้งานมีประโยชน์นะกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับนี่กันไหมฮะสวัสดีครับ